ครับ บิวกิ้นครับสำหรับสำหรับรางวัล
สำหรับ
ใจเย็นๆสำหรับสำหรับรางวัล
สำหรับ
สำหรับรางวัลล่าสุดเมื่อคืน
ครับ
Phenomenon of the Year รางวัลของภาพยนตร์หลักมาเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ก็ดีใจครับดีใจมากเพราะว่า จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของหลาดมาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราเราอยากจะทำอะไรที่ที่มัน ที่ที่มันเป็นวิธีการแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าในวันนั้นเราเรา มันไม่เหมือนมันไม่มันมันไม่มีบรรทัดฐานให้เรามาเทียบว่าเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมันจะ คนจะเปิดรับมันมากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอพอในวันที่หนังมันฉายออกมาแล้วมันมันเกิดประสบความสำเร็จไปไกลกว่าที่เราคิดไว้มากๆอะไรเงี้ยจนถึงจนถึงมันมันเดินทางมาจนถึงวันนี้จนได้รางวัล Phenomenon of the Year ผมว่ามันเป็นมันเป็นการเดินทางที่แบบ โอ้โห เหนือความคาดหมายของทุกๆคนทีมงานทุกๆคนแล้วก็คน คนดูด้วยนะผมว่าคิดว่าทุกๆคนน่าจะแบบ ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับกับหนังเรื่องนี้มากๆเหมือนกันครับ
รางวัลนี้มันคือปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่แค่ในไทยเนอะมันก็คือในจีนก็แบบได้รับผลตอบรับอย่างดี ก็คือรายได้ตอนนี้ก็เกือบจะถึงพันหรือเปล่าคะพันล้าน
ครับใช่ประมาณพันปลายๆครับ
ใช่ครับ สำหรับปรากฏการณ์นี้เราคิดว่าอะไรที่มันโดนใจสำหรับคนที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ผมผมว่า ผมจริงๆสำหรับสำหรับอ่า ประเทศที่ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันสิ่งที่มันเข้าไปถึง ความรู้สึกของเขาจริงๆมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นใจความของหนังจริงอะไรเงี้ยหัวใจหรือว่า อ่าเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เรื่องของเวลาเรื่องของการให้ความสำคัญกับกับกับคนที่เรารักอะไรเงี้ยผมผมว่า หัวใจเหล่านี้มันมันมัน ความความความพิเศษของมันคือมันสามารถก้าวข้าม กำแพงวัฒนธรรมรวมถึงกำแพงภาษาที่ที่ที่มันทำให้คน เข้าไปถึงสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอได้จริงๆอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวที่เข้าถึงง่ายด้วยครับ
ก็ เข้าถึงง่ายไหมผมผมว่ามันก็ มันเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมในทางใดทางหนึ่งนะเพราะหมายถึงว่าเราเราเราอาจจะมีประสบการณ์ครอบครัวอะไรที่ไม่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าผมว่าในในภาพยนตร์มันก็มันก็ได้ได้นำเสนอในหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยที่ที่ผมคิดว่ามันก็อาจจะมีหลายๆมุมที่ที่มันค่อนข้าง universal แล้วก็อาจจะไปทัชคนในในในมุมใดมุมหนึ่งของแต่ละคนเลย
สำหรับสำหรับรางวัลนี้หายเหนื่อยไหม
ก็จริงๆหายเหนื่อยตั้งแต่ตอนที่ตอนที่ฉายได้วันแรกอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเห็น feedback อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันหายเหนื่อยอยู่แล้วตั้งแต่นานแล้วอะไรเงี้ย
นอกจากภาพยนตร์จะเป็นปรากฏการณ์แล้วเราล่าสุดเลยก็คือไวรัลไวรัลที่แบบตกใจพลุ
ฮะ ครับ
อันนี้มีความรู้สึกยังไงเพราะว่าเมื่อคืนก็ตกใจวันนี้ก็มีเหตุอีกแล้ว
ฮะ คือมัน เป็นสัญชาตญาณสัญชาตญาณคือถ้าถ้าเราเจอแบบ คืออย่างเมื่อคืนนี้ก็คือเขารับรางวัลกันมาเป็นสิบคนไม่มีใครแบบ มียิง พอผมขึ้นไปถึงเขาก็ผมกำลังพูดอยู่เขาก็ยิงขึ้นมาให้อะไรเงี้ยเป็นตัวโดนนะแจ็คพอตแตก
เป็นตัวโดน ก็คือเป็นตำนานมาตลอดตั้งแต่บิวกิ้นเขย่าหมา
ฮะ
บิวกิ้นเดินสะดุดล่าสุดก็คือบิวกิ้นตกใจพลุ
อ่าครับ ฮะ เหรอฮะ <chuckles> อ๋อครับก็ขอบคุณมากครับ
มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมที่เราจะจะเห็น
คือผมไม่ได้คิดเลยนะว่าอะไรมันจะมาบ้างอะไรเงี้ยก็
มันแชร์ไปเยอะมากเลยนะลูก
ใช่จริงๆก็แต่ละอันผมก็ เขย่าหมานี่ผมก็ชอบแบบมันก็ว่ากล่อมมันเฉยๆอะไรเงี้ยหรือว่าสะดุดนี่ก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจนะมันก็เป็นเป็นแบบพื้นที่มันแบบไม่เรียบอะไรเงี้ยส่วนไอ้อันนี้มันก็เป็นเป็นจังหวะแบบที่ ที่ไม่ได้คิดมาก่อนเหมือนกันเลย
ตัวเองก็ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดครับไม่ได้
แต่ดันดังเฉย
ใช่
เอา ล่าสุดนะคะที่บอกว่าอันนี้จะเป็นอีเวนท์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนต่อ
ใช่ครับ
ใกล้แล้วไหมคะที่จะไป
ใกล้แล้วครับใช่ครับใกล้แล้ว
แล้วก็แล้วผลงานหลังจากนี้ที่จะหายไปเนี่ยจะมีอะไรให้แฟนๆติดตาม
ก็จริงๆจริงๆมีมีมีหนังเรื่องหนึ่งที่ที่ทำกับร่วมทุนกับทางทาง จี ดี เอช ครับอันนี้อันนี้ถ่ายถ่ายจบไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะออนในช่วงปีหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ระหว่างทางคิดว่าคิดว่าน่าจะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆเพลงที่สต็อกไว้อะไรเงี้ยครับรวมถึงถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ ได้ทำเพลงเพิ่มหรือว่ามีโอกาสได้ทำอะไรเพิ่มก็คิดว่าจะคงจะทำอยู่เรื่อยๆครับใช่
ก็คือแฟนคลับจะยังเห็นอยู่ตลอดไม่ได้หายไปไหนถูกต้องไหมคะ
เห็นครับเห็นครับใช่ครับ
ไม่ปล่อยให้แฟนคลับได้หายได้คิดถึงเลยใช่ไหมคะ
ก็ ตัวจะไม่อยู่แต่ก็พยายามจะพยายามจะ keep connect ตลอดครับพยายามจะแบบอ่าไม่อยู่เฉยๆพยายามจะแบบทำทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็จะคือวันเกิดเราแล้วใช่ไหมทุกๆปีมันจะมีแบบ
ครับ
อีเวนต์นู่นนี่นั่นปีนี้อยู่ที่ไทยไหมคะ
ไม่ได้อยู่ครับ
แล้วโอกาสพิเศษอย่างเงี้ยจะมีจัดอะไรหรือเปล่ามีแผนอะไรไหม
ก็จริงๆมี จริงๆใจก็คิดคิดไว้แล้วแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆบอกมาดีกว่าเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วมันจะไม่ตื่นเต้น
แล้วปีนี้เที่ยงคืนจะมีคนใกล้ตัวไป happy birthday ได้ไหม
อันนี้ต้องถามต้องถามเขานะเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะถ้าถ้าเขาจะมาผมก็ เวลคัมอยู่แล้ว
ได้แต่เขาก็บอกว่าแค่ปากซอยนะ
เออแค่ปากซอยนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าแค่ปากซอยนะ
อันนี้ต้องไปถามเขาดูว่าเขาเขาจะมาไหมถ้าเขามาก็ยินดีครับ
มี budget มีอะไรสนับสนุนสำหรับปากซอย
แต่เออ
โอ้ยเขารวยกว่าผมตั้งเยอะพี่ออกรถคันละยี่สิบสามสิบล้าน
ของเขาไหม เราเป็นอะไรนะมดงานเหรอ
ผมเนี่ยทำงาน หาเช้ากินค่ำนะ
แล้วเราจะแวบกลับมาหรือเปล่า
ก็ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาบ้างกลับมาบ้างกลับมาบ้าง
เออให้บิวกิ้นฝากผลงานที่ใกล้จะถึงนะคะ ก็คือภาพยนตร์
อ่ะครับก็ มี มีภาพยนตร์ที่ร่วมทุนกับทาง จี ดี เอช นะครับผมเป็นเป็นเอ่อชื่อว่า Red Project นะครับจริงๆมันก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่มันไม่ได้มีแค่หนังอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าอ่าในตัวในตัวเฟสแรกเราเราก็เพิ่งจะแถลงไปว่าเรามีหนังแต่หมายถึงว่าหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกก็ยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพลงที่ที่ที่กำลังจะปล่อยออกมาเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยช่วงนี้ผมก็กำลังทำอ่าอัลบั้มอยู่ด้วยครับ
สำหรับการเดินทางที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแฟนๆคิดถึงเรามีอะไรจะฝากให้เขาไหมคะ
ก็ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาครับ เดี๋ยวก็หวังว่า เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าเราจะได้ connect กันอยู่ในทางใดทางหนึ่งอยู่เรื่อยๆครับผมก็พยายามจะไม่หายไปก็พยายามจะแบบทำงานพยายามจะทำอะไรไปเรื่อยๆครับ
ครับขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ